แม้แต่ยอดแสนไกลยังเกือบโดนน็อกโดยซาน่า ซาน่ามีรูปร่างสูงใหญ่ มีความเป็นมวยสูงมาก ส่วนยอดแสนไกลเตะหนัก บางคนถึงกับกระเด็นกระดอน บางคนถึงกับแขนห้อยเวลาโดนเตะ ซาน่าจะต้านทานลูกเตะของยอดแสนไกลได้หรือเปล่า แล้วเขาจะแก้เกมยังไง แซมมี่ซาน่า ปะทะกับยอดแสนไกล วางขวาครับแซมมี่ซาน่า มวยดุครับยอดแสนไกล แต่แซมมี่นี่สูงใหญ่มากครับ ยอดแสนไกลหวดคืนแซมมี่อัดด้วยหมัด วางขวา แทงเข่า one two หวดซ้าย โอ้โหแทงเข่าแล้ว ชกครอสต่อเลยนะครับ คือนี่ครับต่อยลำตัวแล้วโยกสวยครับ การใช้เข่าของแซมมี่นี่ มันแบบว่า ได้ความสูงใหญ่ คนที่รูปร่างสูงแบบนี้แล้วเสียบเข่าแหลมๆแบบนี้เนี่ย แหม เหี้ยมโหดเหลือเกินครับ แต่ยอดแสนไกล ลูกหนัก จะทำงานได้หรือเปล่าแต่โดนรัวหมัดอยู่ครับ แซมมี่อัดเข้าไป ยอดแสนไกลก็สวน แทง อัดด้วยหมัดครับซ้ายทีขวาที แซมมี่ก็แทงครับ ลำตัวไหมโอ้โห อัปเปอร์ชกไป แซมมี่ก็แทงสวนครับ แทงสวนไปครับ โอ้โห สองคนนี้นี่ โดนจับมาถูกคู่จริงๆ โอ้โห วางละ ของถนัดของยอดแสนไกลต้อง วาง วาง วางไหมวาง แซมมี่โอ้โห กาต้องแข็งครับเจอยอดแสนไกลเนี่ย แซมมี่ เข่าอีกไหม ถีบ ยอดแสนไกลโอ้โห อัดลำตัวและแทงคืนยอดแสนไกลซ้าย ขวา ซ้ายแซมมี่สวน อัดลำตัวโอ้โหติดกาด แทงเข่าโอ้โหแล้วครอสอีก มา อัดด้วย อือ เตะทีต่อยที มาวงใน แซมมี่ถีบเข้ามาแล้วครับ ยอดแสนไกลโอ้โห เรียกว่า ช้ำกันทั้งคู่เลยครับเพราะว่า คู่นี้ไม่รู้เป็นอะไรไม่ยอมถอยกัน ไม่ถอยกันเลยอัดไปแซมมี่ มา ไม่ร่วงอ่ะร่วงไหมร่วงไหม อุ้ยอ๋ออี ยังไงมา อือหือ ยอดแสนไกลนี่อึด อะไรเบอร์นี้ แทงโอ้โหยังไม่โดน มา ยอดแสนไกล จะสวนยังไงเนี่ยโอ้โหหมัดขวามาอีก อัดลำตัวแทงนี่ก็ คนหนึ่งหมัดคนหนึ่งเข่าแล้วครับโอ้ถีบหน้า แซมมี่ ซาน่า อืม อืมอืม อืมอืม เข้ามาอัดลำตัวชก จะเจาะกาดครับแทงเข่าอู้แล้วสวนคืนด้วยหมัดอีกแล้วแทงแทง โอ้ หมัดบ้างเข่าบ้าง นี่ เอาดิถีบ ใครอึดกว่าใครอึดใครไม่อึด อึดกันทั้งคู่นั่นแหละ อือหือ อ๋อ คงจะผิดคาดกันไปตามๆกันว่าผลจะออกมาแบบนี้และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม